สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับช่อง Saosurin papearn ในต่างแดนอีกเช่นเคยค่ะนะคะ วันนี้ปุ้ยก็อยู่ในสวนอีกแล้วนะคะ สิมาเก็บบักแตงกวาพาท่านผู้ชมนะคะ ไปกิน เอ้ย ยังไม่ทันได้ <laughs> ตัดเลยนะคะ ดึง หลุดออกมาจ่อยนะคะ ไว้พันธุ์นะคะ เยอะมาก ดูดิ นะ ใหญ่ สวย กินอร่อยค่ะพันธุ์เนี้ย นี่นะคะ เราไว้พันธุ์แตงกวาฮอลแลนด์ พริกนะคะ เราจะเก็บพริกประมาณ 10 เม็ดนะคะ จะเอาไปตำ ได้ 4 เม็ดละ ห้า โอ้โห เราจะเก็บไป 10 เม็ด เก็บไป 13 เม็ดพี่น้องเอ้ย ตำแตง ผักไม่รู้จะกินกับอะไรเลย ถ้าตำแตงเนี่ย ก็ตามด้วยคุณตู่นะคะ นี่นะคะ เราเก็บนะคะ ของที่เราจะไปตำกินเสร็จแล้วนะ ก็เดี๋ยวเดินเก็บมะเขือเทศก่อน แป๊บนึงเนอะ นี่นะคะมะเขือเทศ มีคนขอซื้อนะคะ จริงๆแล้วนะคะมะเขือเทศน่ะ มันก็มีราคาอยู่ได้ ตอนที่ปุ้ยซื้อกินนะ ส่วนใหญ่นี่ โอ้ย อัน 10 ยูโร 15 ยูโรละเด้อ แล้วแต่สายพันธุ์เนาะ อันนี้ขายกิโลละ 2 ยูโร จะเป็นตาขายบ่ จักเพิ่นตาขายไหมนะคะ มันจักลูกมันจั่งได้โลหนึ่ง หน่วยมันก็ใหญ่อยู่เด้อ นี่แหละพี่น้อง ยามมาสวนก็ได้ แล้วเก็บนั่นเก็บนี่ไปมานะคะ ก็นี่ได้ฮอดข้าวโพดพร้อมนะคะ อันนี้เป็นข้าวโพดเทียนเหลืองนะคะ น้ำปลาร้าห้าดาวนะคะท่านผู้ชมคะนะคะ ปุ๋ยใช้อันนี้แหละค่ะตำนะคะ หลายคนถามว่านะคะ น้ำปลาร้ามันอร่อย มันแซ่บมันนัวไหม <laughs> สำหรับปุ๋ยนะคะก็แซ่บมันก็นัวอยู่ค่ะนะคะ ผู้ใดอยากลองนะคะ ก็ต้องสั่งนะคะ <laughs> อันบางเทื่อมันแซ่บ เฮาอาจจะบ่แซ่บเขาเจ้านะคะ ต้องลองเบิ่งเองค่ะ แต่หลายท่านนะคะ ที่ซื้อไปนะคะ ก็บอกว่านะคะ อร่อย <laughs> อย่าเชื่อนะคะ ถ้ายังไม่ได้ลองด้วยตัวเองนะคะ มากินนำกันค่ะ ตำบักแตง บักแตงหน่วยบักใหญ่พี่น้อง ตำสามเทื่อ <laughs> อันนี้นะคะ ผักบุ้งเด้อ เป็นผักบุ้งแก้วนะจ๊ะ แต่ว่ามันก็หน้าตานะคะ เหมือนผักบุ้งจีนนั่นแหละ ต้องดูที่ก้าน ตำแตงใส่ทะเล ยกมาทั้งทะเลเลย มื้อนี้ตำบักแตงใส่กุ้ง ใส่หอยแมลงภู่ กุ้งนี้ก็คือแบบว่าปุ๋ยลวกทั้งเปลือกเลยนะคะ แต่ว่าเรานะคะ เอาเส้นมันออกแล้ว เอาเส้นหลังมันออกแล้ว อันนี้ผักชีลาว แคบหมูมันแล่นได้พี่น้อง <laughs> ช่วงนี้นะคะ ยังมีผักอยู่ต้องกินให้จุใจ <laughs> อากาศยังร้อนอยู่นะคะ ยังไม่ทันได้ไปทำคลิปนอกสถานที่เลย ถ้าเราไม่ใช้มือนะ มันบ่คัก สุขใดเล่าได้กินผักปลูกเองนะคะ เก็บสดๆ ปุ้ยจะบอกให้ อยู่เมืองไทยปุ้ยกินแต่ตำบักหุ่ง <laughs> บ่ค่อยกินดอกเด้อตำบักแตง ต้องให้แบบว่าขาดอีหลีนะคะ มาอยู่ต่างประเทศนี่กินได้ทุกตำนะคะ ตำเกาเหลาก็กิน ข้าวโพดเทียมเหลืองแซ่บ มาคิดอ้างแค่นี้แหละ ปีหน้าจะหาเมล็ดพันธุ์มันมาปลูกนะ